วัด ว้าวโคตรสวยเลยเออ ว้าวมันมันมันเดี๋ยวเอ้ย ตอนนี้มันลาวะ ตายแป๊บอ่ะไม่เป็นไร รูดบัตรไปอมองอาร์ตอ่ะ พอตูดดิ นานี่ โมชิงตี บันนี้อ่ะอ่ะไป หวัดดีน้องหมาเอาอยากไปกระดูกโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมองซ้ายมองขวาไม่มีอะไร อ่ะเอานี่ไปแล้วกันนะ ลูกขา โอ้ โชคดีที่มันไป โอ้โห มาเต็มเลยอ่ะมันได้คือ เป็นไงคุยยังกับสตามะก๊อกก๊อก เออความรู้จักกันโอเคไม่เป็นไร หายเลย อุ้ยนั่นมันหมู่บ้านนี่เนอะ มองซ้ายมองขวาแป๊บอ่ะหยุดหยุดหยุดนะหยุดนะเดี๋ยวฉันลงนะโอเคว่าแล้วค่ะว่าอ่ะ เอือเอือเอือ ว้าวลุงเขามีขำไหมเอาเอาลุงลุงลุงอะไรเนี่ยลุงเอาเอาลุงลุงไปเสียใจ ไม่เป็นไรปลูกผักแบบเกมแบบนี้ก็ไป อู้สต็อป ขอลานด้วยดิ หนึ่งสองสามขุดหิน แต่เนี่ยขุดไหมล่ะ ไซตามะ อืม เออ แร่แดงมันช่วยอะไรได้บ้างอ่ะไม่เป็นไรใช้ดอกไม้สีฟ้าให้แกเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างกับโปรฟรีไฟแอปแปะ โอ้โหโชว์นี่มันช่างอารามจริงๆ
ขอหัวเลยนะ
อือโอ้โหกาวมังอัส ว้าวโคตรสวย โอ้โห แล้วกลับมาใกล้มืดเลยนี่อ่ะ โอ้โหเป็นอะไรครับเป็นอะไร เออ มาทางสงครามกันเหรอ มันมีอะไรมีดิน เอาไป เอาไปเอาไปเอาไม่โดนอีกเอามันล้มอ่ะเอาลงมาไป เฮ้ยจะทำไงดีเออ เออ เออด้านหลังด้านหลังของคุณนะ เออเอออ่ะอ่ะไปในเกตท้องฟ้าโอ้โควิดหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยน้ำเบอร์นี่น่าอยู่จังเลย ขอเบอร์สักแป๊บหนึ่งนะคะเอาไปก่อน ตาย ตายแล้ววะ นี่ทำไมด้วย ชอบที่วันคอสมอเป็นภาษา ใจ ทางขวา ก็มีผมอ่ะเอาสงกรานต์ไป โอ้ ลืมไปไม่ตายหรอวะ คนบ้าหรอวะ ฮะตายซะงั้นเออเดินหลังกินหอมหอมไหนอ่านดูดิโอ้โหอ่านไม่ออกเลยไม่เป็นภาษาแล้ววะเนี่ยเออเมล ชีสมองซ้ายมองขวาไม่มีอะไรอ่ะเอาปลาหมึกไปนะจ๊ะย้ำสีย้ำสี เอาหัวมา หืม หืมติดบักเหรอพี่อ่ะตายซะ อีต่อยด้วยเราจะเอากะโหลกสี่อันกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนแล้วเราจะได้ส่วนผสมที่คือ เออเออ ดิน เราก็จะสร้าง สร้างเพื่อที่ดีของเรา อุ๊ย อย่าแหกปากนะจ๊ะอืม ยิบอ่ะจุดไฟ จุดไฟ จุดไฟ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกด